สวัสดีค่ะ พี่ชื่อคุณครูพี่อันนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเซลล์มีโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ 3 ส่วนนะคะ ส่วนที่ 1 ก็จะเป็นส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ จะทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนที่เป็นของเหลว และออร์แกเนล ภายในควบคุมการเข้าออกของสารต่างๆนะคะ 2. ไซโทพลาซึมจะทำหน้าที่เป็นบริเวณที่เกิดปฏิกิริยาเคมีของเซลล์ สลายวัตถุดิบเพื่อให้ได้พลังงาน และสิ่งที่จำเป็นสำหรับเซลล์นะคะ ส่วนที่ 3 ทำหน้าที่คือออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มเซลล์ จะพบในเซลล์ยูแคริโอตภายในบรรจุสารพันธุกรรม ซึ่งจัดเรียงตัวเป็น DNA ค่ะ
เรามาดูองค์ประกอบของเซลล์นะคะ 1. รากแหเอนโดพลาซึม รากแหเอนโดพลาซึมแบ่งออกเป็น 2 ชนิด ชนิดที่ 1 ผิวเรียบ ผิวเรียบไม่มีไรโบโซมเกาะทำหน้าที่สร้างโปรตีนกำจัดสารพิษ ส่วนผิวขรุขระมีไรโบโซมเกาะทำหน้าที่ส่งโปรตีนไปยังออกไปยังนอกเซลล์ค่ะ 2 นะคะ ไรโบโซม ไรโบโซมเป็นแหล่งสร้างโปรตีน และทำหน้าที่ส่งโปรตีนออกไปยังนอกเซลล์ ไรโบโซมนะคะ มีทั้งหมด 2 หน่วยย่อยนะคะ จะประกอบด้วยหน่วยใหญ่และหน่วยเล็ก แต่ละหน่วยนะคะจะมีไรโบโซม RNA อยู่ค่ะ
ต่อมาไลโซโซมนะคะ ไลโซโซมมีเยื่อหุ้มเพียงชั้นเดียว มีลักษณะเป็นถุง ทำหน้าที่ในการย่อยสลายอนุภาค โมเลกุลของสารอาหารภายในเซลล์ ทำลายเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่เซลล์ค่ะ ไมโทคอนเดรีย ไมโทคอนเดรียเป็นแหล่งผลิตสารพลังงานสูงคือ ATP เกี่ยวข้องกับการสลายอาหารและการหายใจระดับเซลล์แบบใช้ออกซิเจนค่ะ ประกอบด้วยเยื่อหุ้มสองชั้น เยื่อชั้นนอกเรียบหนา เยื่อชั้นในพับเข้าไปเป็นรอยหยักเรียกว่าคริสตี้ ภายในบรรจุของเหลวเรียกว่าเมทริกซ์ค่ะ นอกจากนี้นะคะในไมโทคอนเดรียยังพบ DNA เป็นของตัวเองอีกด้วยค่ะ
กอลจิบอดี้หรือกอลจิคอมเพล็กซ์นะคะ มีลักษณะเป็นถุงแบนๆ วางซ้อนกัน ทำหน้าที่รับสารเก็บสารต่างๆ ภายใน ตัดแต่งหรือต่อเติมโปรตีน ให้สมบูรณ์แล้วเปลี่ยนย้ายไปจุดมุ่งหมายปลายทางทั้งภายในเซลล์และภายนอกของเซลล์ค่ะ